นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้า การปรับปรุงถนนลาดยาง เส้นภายในกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 137 วันที่ 8 มีนาคม 2565 เวลา 14 นาฬิกา นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกจำลองงามเนตร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปฏิบัติราชการรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี นายดุสิต จิรภัทรากร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายพงษ์พันธ์แสงสุวรรณ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการบริหารราชการและส่งเสริมการท่องเที่ยว ลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้า การปรับปรุงถนนลาดยาง ภายในกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 137 หมู่ที่ 1 ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งถนนดังกล่าวเป็นถนนที่ไว้ใช้สำหรับรับส่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 เข้าศูนย์พักคอยภายในกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 137 ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ได้รับการประสานขอรับการสนับสนุนเครื่องจักรจากเทศบาลตำบลสวนผึ้งในการปรับปรุงถนนลาดยางดังกล่าว เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยได้มาตรฐานและปลอดภัย
เข้าเส้นนู้นมาถึงนี่เลย
ครับผมครับครับผม
แล้วทำไมไม่ขอแผนเส้นนี้ให้เสร็จเลย
ก็เนี่ยครับจะขอนายกวันนี้แหละครับ ครับผมเพราะว่าเปื่อยแล้วผมรับประกัน30 ปีก็ลาดมาก่อนที่ผมอยู่อีกครับ
วันนั้นน่ะที่ผมมา คุยกันว่าเส้น30 ปีคือเส้นนี้
เส้นนี้เส้นตรง
ผมไม่
ครับ
ยังมองไม่ถึงเส้นนู้นนะ
ครับ
ก่อนเกษียณผมต้องมาประชุม CI เข้าข้างอำเภอมา
เส้นนี้คือเส้นที่เข้า ข้างอำเภอ ทีนี้ นายช่างเขาบอกว่าเกิน 500,000 บาทต้องตั้งงบ
เดี๋ยวตั้งใหม่
เราตั้งงบ
เดี๋ยวตั้งใหม่
ครับผม